Isuzu คันนี้ขับมาจากน่านเป็น FC ผมขอบพระคุณมากนะครับ น่านมาเชียงรายนี่ไม่ใกล้นะ 4 ชั่วโมง แล้วโค้งเยอะมากนะครับ วันนี้รถ Isuzu V-Cross ตัว Top การเคลือบรถผมบอกตลอดนะครับ ไม่ว่าจะแบรนด์ใดยี่ห้อใด ถ้าท่านใช้งานหรือท่านรักรถคันนี้จริงๆแล้วเนี่ย จับเคลือบให้มันได้ protection ต่อการ oxidation กับอากาศบล็อกไว้เพื่อถนอมสีจริงของท่าน โดยเฉพาะสีเทาๆเข้มสีเทาแลมโบแบบนี้ ถ้าเคลือบไปแล้วท่านจะได้ไม่เกิดอาการขี้นกกัดกินสีแบบนี้นะครับ รถคันนี้ใช้งานมา 2 เดือนกว่า หลังจากออกรถป้ายแดงมา แล้วก็มีขี้นกนะครับตกใส่รถหลายจุด ตอนนี้ถึงขั้นตอนการเตรียมผิวเดี๋ยวเราต้องขจัดคราบทำความสะอาด detailing ใหม่ทั้งหมดเพื่อที่จะได้เคลือบให้มันได้ดูดซึมไปที่เนื้อแลกเกอร์โรงงานแทนขี้นก จากที่รถเคลือบขี้นกก็กลายเป็นเคลือบแก้วเคลือบกราฟีน มันหลักการคล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ว่าใครจะชิงดูดซึมแลกเกอร์ก่อนกัน ใครชิงเกาะก่อนคนนั้นชนะนะครับ ท่านต้องระวังมูลนกเนี่ยครับ มันมีความเป็นกรด เช็ดล้างไม่ออกนะครับ ยางไม้บางประเภท ยางต้นไทร เม็ดไทร เม็ดอะไรต่างๆที่มันมีค่าเป็นกรด มันไม่ค่อยถูกกับแลกเกอร์โรงงานเท่าไหร่ เกาะไปแล้วล้างไม่ออก ต้องขัดปั่นด้วยน้ำยาประเภทต่างๆ ขัดทำความสะอาดทีละจุด ชิ้นต่อชิ้นนะครับ กระจกก็มีคราบแมลง ถ้าเกาะฝังแน่นเป็นนานๆก็ล้างไม่ออกเหมือนกัน เดี๋ยวก็ปั่นจับเคลือบกระจก set up ใหม่ให้ทั้งคันให้มันเหมือนเมื่อ 2 เดือนก่อนที่ตอนออกโชว์รูมนะครับ รถ V-Cross 4x4 สายลุยแต่ยังห่วงหล่อ ความรู้สึกเดียวกันครับ รถเอามาใช้งานแต่ก็ยังอยากให้มันสวยงาม ไปกิจการงานมันก็เด่นสะดุดตา ดูท่านเป็นคนที่มีรสนิยมนะครับ เป็นคนรักรถดูแลของ ดูบรรยากาศรอบๆ ระหว่างที่ตอนเราเตรียมผิวครับ งานเตรียมผิวเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด การจะเคลือบรถด้วยสารใดๆก็ตาม 50-70% ของเวลาทั้งวันผมให้ค่ากับการเตรียมผิว เคลือบจริงไม่นานแป๊บเดียว ชั่วโมงจบ พร้อมอบอินฟราเรดห้องแดงๆ แต่การเตรียมผิวให้มันสะอาดนี่ก็คือพื้นฐานที่จะทำให้น้ำยายึดเกาะนานหรือเปล่า มีประสิทธิภาพเพียงพอตามที่นักวิทยาศาสตร์เขาคิดมาหรือไม่ อย่างเช่นถ้าเคลือบกราฟีนไปแล้วเขาบอกว่าติดทน 9 ปี มันจะไม่ทน 9 ปีแน่นอนถ้าท่านเตรียมผิวไม่ถูกต้อง ถึงบอกตลอดว่าของพวกนี้จะหาซื้อเองเอาไปทำเองเนี่ยมันทำให้มันเงาไม่ยากแต่ทำให้ติดทนนานเนี่ยโคตรยากนะครับ นี่ฝากให้เป็นไอเดียวิธีการไม่ต้องการมา present ขายของอะไรครับ เพียงแต่ว่าเราอยากให้ท่านเข้าใจวิธีการทำงานอย่างไร แล้วก็คุณภาพของสาร โดยเฉพาะเด็กเซนกราฟีนขวดสีดำๆที่ผมเลือกใช้ตามรับประกันให้ท่าน 7 ปีเต็ม ดูแล